สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ก็มาเจอกันอีกสักคลิปหนึ่งครับ เป็นคลิปที่สำคัญมาก และก็เป็นคลิปที่มีประโยชน์พอสมควรสำหรับคนที่จะเลี้ยงหอยนางรม โดยการซื้อลูกหอยจากธรรมชาติ หรือการไปหาลูกหอยจากธรรมชาติมา เพื่อเลี้ยง แต่ปัญหามันมีอยู่อย่างหนึ่งครับ เราจะดูยังไงว่าลูกหอยตัวเล็กๆ ตัวไหนคือหอยนางรม แต่ถ้าไม่รู้ปัญหายิ่งใหญ่คือเราจะเอาหอยอื่นมาเลี้ยงแทนหอยนางรม ลองดูนะครับ ดูภาพทั่วไปของลูกหอยนางรม ที่ขนาดไซส์ละ5 บาท 2 บาท 5 บาท ลองดูครับว่าตัวไหนมันจะไม่ใช่หอยนางรม ครับทีนี้มาดูลูกหอยนางรม ที่เป็นหอยนางรมกรามขาว เป็นหอยนางรมที่มีตัวใหญ่ มีขนาดใหญ่ ลักษณะจะเป็นยังไงมาดูกันนะครับ วันนี้จะเอาแบบดูตัวแบบง่ายๆ แบบเบื้องต้น แต่ก็สามารถดูได้แยกแยะได้อย่างชัดเจน คือถ้าเป็นหอยนางรมเขาจะลื่น และด้านหลังจะถลอกง่าย จะเห็นเป็นสีขาวๆโผล่มา แต่ถ้าเป็นหอยอื่นหอยกรามดำตัวเขาจะสาก และก็ไม่ลื่น คือแยกแยะง่ายๆว่าหอยนางรมจะลื่น หลังเขาจะลื่น และก็หอยคำดำไม่ลื่นผิวจะขรุขระ นี่คือการดูแบบง่ายๆ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าตัวไหนคือหอยนางรมตัวไหนคือหอยกรามดำหอยนางรมที่นิยมเลี้ยงมากที่สุดก็คือหอยนางรมกรามขาวนะครับ หรือตะโกรมกรามขาวทางภาคใต้เขาเรียกกันนะครับ ในกลุ่มนี้ส่วนมากจะเป็นหอยนางรมกรามขาวเสียเป็นส่วนใหญ่ นี่แหละครับเป็นหอยกรามดำผิวของเขาจะขรุขระและก็ไม่ลื่น ถ้าเป็นหอยนางรมเห็นไหมครับ หลังของเขาจะลื่น แล้วก็ผิวจะถลอกง่าย ตัวนี้ก็เป็นหอยกรามดำเนี่ยเห็นไหมครับ ไม่ลื่นขรุขระเป็นที่น่าสังเกตว่าหลังเขาไม่ลื่นขรุขระและผิวเขาไม่ลอกตัวนี้เป็นหอยจอกหรือหอยนางรมปากจีบครับ นี่ครับหอยนางรมแท้ๆอยู่อย่างนี้ครับเห็นไหมครับมันจะถลอกมีหินสีขาวโผล่มาลื่นไซส์ที่ดูง่ายที่สุดคือไซส์ประมาณนี้แหละครับไซส์5 บาทนี่แหละแต่ก็ไซส์เล็กก็สามารถที่ดูได้เดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อๆไปว่าดูหอยเล็กเล็กกว่านี้ดูยังไงมันจะเป็นลายแบบไหนคือหอยนางรม ถ้าเป็นหอยตอนเล็กๆผิวมันจะไม่ขรุขระผิวจะลื่นคล้ายๆกันมากแต่มันจะมีลายไม่เหมือนกันแต่เดี๋ยวค่อยทำคลิปต่อไป มาดูคลิปนี้ที่แยกแยะง่ายๆก่อนว่า หลังขรุขระคือหอยกรามดำ เราไม่เอา หอยกรามดำดูยังไงถ้าเราไม่มั่นใจลองตี แงะสักตัวหนึ่งสองตัวดูข้างใน จะมีสีดำ ถ้าหอยนางรม แงะออกมาฝาของเขาจะมีสีขาวไม่มีสีดำปน เดี๋ยวลองแงะให้ดูนะครับ ครับเห็นไหมครับเมื่อแงะออกมา หอยนางรม จะไม่เป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือหอยนางรม กรามดำ ถ้าถามว่าเนื้อใกล้เคียงกันมากครับแต่หอยชนิดนี้จะไม่โต ไซส์จะค่อนข้างเล็ก เขาจะเติบโตได้ดีที่สุดในน้ำเค็มจัด นี่คือหอยนางรมเห็นไหมครับ จะไม่มีสีดำอยู่ข้างใน จะสีขาว เห็นไหมครับเปลือกเขาจะเป็นสีขาว นี่คือหอยนางรมกรามขาว หรือตะโกรมกรามขาวที่ตลาดต้องการ และเป็นหอยที่มีขนาดใหญ่ ใหญ่ได้ตัวถึง1กิโลนะครับ ใหญ่สุดได้ถึง1กิโลหรือ1กิโลกว่า ถ้าถามว่าเนื้อใกล้เคียงกันครับหอยกรามดำหอยกรามขาวเนื้อจะใกล้เคียงกันมากรสชาติก็ใกล้เคียงกัน แต่หอยกรามดำตัวจะไม่โตแค่นั้น เนี่ยครับนี่คือกรามดำที่เราตีออกมาเมื่อกี้ที่ผมเลือกแล้ว ผิวมันขรุขระแล้วพอแงะออกมาก็เป็น หอยกรามดำนะครับ การเลี้ยงก็คือการแยกเอาตัวที่ ใหญ่ไซส์ใหญ่ก็ใส่ ตาข่ายลงไปเลี้ยงได้แล้วคือไซส์นี้แหละครับไซส์5บาท เป็นหอยที่มีอัตรารอดในการเลี้ยง ดีที่สุด แต่ถ้าเป็นหอย2บาท ถ้าถามว่าอัตรารอดก็ ดีเหมือนกันแต่ต้องหมั่นดูแลให้มากถ้าไม่ดูแลจะมีปัญหา และจะตายเลี้ยงยาก แต่ถ้าดูแลก็ใกล้เคียงกันครับ เนี่ยครับหอยกรามดำมีจุดถึงว่าตัวจะมีจุด เล็กๆอยู่ที่ตรงกลางเห็นไหมครับ ก็คือหอยกรามดำ ถ้าเป็นกรามขาวจะไม่มีเลย ก็คือสังเกตได้ง่าย ๆ ว่าผิวของหอยนางรม ลักษณะทั่วไปคือด้านหลังคือต้องลื่น ไม่หยาบ แต่ถ้าหยาบเมื่อไหร่ดูแล้วหยาบ ผิวขรุขระเนี่ย เป็นหอย ชนิดอื่นนะครับ ก็คือหอยกรามดำหรือหอยอีกชนิดก็คือหอย นางรมปากจีบนะครับ นี่คือส่วนหนึ่งที่ เราสามารถเก็บลูกหอยจากธรรมชาติมาเลี้ยงในฟาร์ม หรือซื้อจากคนที่หามาขายเรา ได้ถูกต้องว่าเราซื้อหอยนางรมไม่ได้ซื้อ หอยกรามดำซึ่งตลาดไม่ต้องการ และ ราคาไม่ค่อยแพง เราซื้อหอยได้ถูกต้อง คงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้แค่นี้ก่อน เดี๋ยวคลิปหน้าจะไปดูเรื่องตัวเล็กกว่านี้นะครับว่าดูยังไง ว่าหอยคำดำมันอยู่ยังไง หอยปากจีบอยู่ยังไง แล้วก็ หอยกามขาวมันอยู่ยังไงเมื่อตอนที่ตัวเล็ก ๆ นะครับ เจอกันใหม่นะครับคลิปหน้า สวัสดีครับ